นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน เมื่อกี้ไปเล่นที่ไหนมาสารภาพมาสิ เมื่อกี้ไปเล่นดินที่ไหนมาดูนี่เนี่ยดูนี่ <laughs> ดูนี่เนี่ย ไปเล่นดินตรงไหนมา ว่ามาสิ อันนี้ อ่ะมานี่ อ่ะนั่งลง ไปเล่นดินที่ไหนมาครับเมื่อกี้ ฮะ ไปเล่นซนที่ไหนมาออกมาแป๊บเดียวเนี่ย ตัวดำเป็นตะตอกตะโกเลยเนี่ย ดูนี่เนี่ย ดูนี่ ดู โอ้ย ความสนุกมันไม่ปราณีอะนะ อุตส่าห์เข้าไปเอาไอ้นี่ครับ เข้าไปเอา ไก่นี่แหละ ออกมาสภาพก็ อย่างที่เห็นครับนอนกลนแล้วก็ สภาพเนื้อตัวก็มอมแมมไปหมดละ ไม่ถึงสามนาทีอ่ะ ดูนี่เนี่ย แล้วยังไงเนี่ยใครจะนอนด้วยเนี่ยวันนี้ฮะ ดำขนาดเนี้ย ฮะเอาดีๆดิใครจะอยากนอนด้วยเนี่ยฮะ เอาเคี้ยวดีๆเคี้ยวดีๆ อืม ไม่มีใครนอนด้วยนะอ้วน ถ้าอ้วนมอมแมมขนาดนี้เนี่ย คือที่นานเพราะว่าไปหากรรไกรตัดซองครับ ก็เลยออกมานาน ออกมาแล้วภาพที่เห็นก็คือนอนกลนแล้ว อืมเอาเอา นอนกลนไม่พอตัวดำปีอีก <laughs> อ่ะ อืม อ่ะอีกสองชิ้นพอวันนี้ อืม ดูดิเนี่ย <laughs> แล้วมันเป็นรอย รอยตีนใครวะเนี่ยอ้วน โดนรอยตีนใครวะเนี่ยฮะ ดูน้ำลาย ชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้ายพอละ วันนี้พอละ อ่ะโอเค นี่หก อืม อืม <laughs> โอเคครับผม ไปก่อนละ เดี๋ยวฝนจะตกนะครับเหมือนฝนจะตกแล้วไป วิ่งเล่นต่อได้ไป สภาพ <laughs> อันมอมแมมเกินนะแล้วเนี่ย โอเคครับผม